ขั้นตอนการหมุน Rubik ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับ Rubik Rubik มีหกหน้าหกสีคือ สีเหลือง ตรงข้ามกับสีขาว สีเขียวตรงข้ามกับสีน้ำเงินแล้วก็สีส้มตรงข้ามกับสีแดง แต่ละหน้านะแต่ละหน้าก็จะมีเก้าอันต่อไปจะเรียกชิ้นส่วนของ Rubik นะ Rubik ก็จะประกอบด้วยหนึ่งแกนนะสองขอบสามมุมนะแกนมีหก ก็ตามสีเลยนะสีขาวสีส้ม สีเหลืองนะสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียว ขอบมีสิบสองนะขอบมีสิบสองก็คือ ขอบจะมีสองสีนะแต่ละสีก็จะมีสี่อย่างเงี้ยนะก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครั้งนี้ก็ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะขอบมีสิบสอง แต่ว่าแต่ละสีนี้ก็จะมีสี่นะ แดงสี่นะเขียวสี่ ส้มสี่ ขาวและเหลืองอย่างละสี่ นี้ลูกมุมมุมมีสามสีนะลูกหนึ่งมีสามสี แล้วก็ลูกมุมนี่มีอยู่แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ข้างล่างอีกหนึ่ง สอง สาม สี่นะก็จะมีอยู่ แปดลูกแต่ว่าแต่ละสีนี่ก็จะมีอยู่สี่นะ ก็แกนหนึ่งขอบ มีสี่แต่ว่ามีสองสี มุมมีสี่เหมือนกันแต่ว่ามีสามสีต่อไปจะเป็นขั้นตอนการหมุน การหมุน Rubik ก็จะมี หลายวิธีแต่ในที่นี้จะอธิบายการหมุน Rubik แบบ แปดขั้นตอนพื้นฐานที่ทำได้ไม่ยากดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง เอาขอบขาวขอบขาวนะ ที่มีอยู่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะลูกขอบเนี่ยนะ ขึ้นมาล้อม แกนเหลืองนะแกนเหลืองอยู่ข้างบนนะ อ่า อยู่ตรงนี้เอามาล้อมตรงนี้ แทนที่ตรงนี้วิธีการหมุนก็หมุนขึ้นมาเลยหมุนขึ้นมาเลยนี่อย่างเห็นอย่างนี้ขอบขาวอย่างนี้นะ ขึ้นมาเลย ข้างแกนเหลือง อยู่ไหนอีก อยู่ข้างล่างอย่างนี้ก็ได้อ่าอยู่ตรงนี้อย่างนี้ก็หมุนขึ้นมาเลย นะอันนี้หมุนขึ้นมาเลย แต่อันเนี้ยถ้าจะหมุนขึ้นมาอันนี้มันก็จะหนีใช่ป่ะถ้าเราหมุนนี้ ก็จะหมุนกลับไปกลับมาไม่จบสิ้นเพราะฉะนั้นเราก็ หมุนอันนี้ให้มันมาทางนี้ก่อนเสร็จแล้วเราก็หมุนขึ้น แค่นี้เอง นะอีกอันนึงอยู่ไหนอยู่นี่นะหมุนขึ้นมาตรงนี้ก่อน ขึ้นมาตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วถ้าหมุนมาทางนี้อันนั้นก็จะไปอีกเพราะฉะนั้นให้หมุนอันนี้มานี่แล้วก็หมุนอันนี้ขึ้นก็จะได้แล้ว ขอบขาวล้อมแกนเหลือง ลูกขอบเนี่ย สี่อันมาล้อมแกนเหลือง ขั้นตอนที่สองก็คือเอาขอบขาวนี่แหละลงมาล้อมแกนขาวที่อยู่ข้างล่างนะการหมุนก็คือเอาแกนเหลืองไว้บน แกนขาวไว้ล่างเสมอ ก่อนที่จะหมุนเอาขอบขาวลงไปล้อมแกนขาวข้างล่าง ให้ดูว่า ข้างขอบขาวเป็นสีอะไรนะ อย่างอันนี้ ขอบขาวข้างขาวเป็นสีส้มให้หมุนสีส้มไปตรงแกนส้มซึ่งแกนส้มจะอยู่ตรงข้ามกับแกนแดงหมุนหมุนเฉพาะด้านบนเท่านั้น หมุนมาก็จะมาตรง ก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือ ขอบขาวข้างส้มตรงแกนแล้วก็หมุนลงมาล้อมแกนขาว จุดมุ่งหมายก็คือต้องการให้ ตัวนี้ไม่มีการเปลี่ยนก็คือขาวขาวส้มส้มนะ ขาว ขอบขาวล้อมแกนขาวแล้วก็ข้างขอบขาวตรงแกนนะจุดมุ่งหมายเป็นอย่างนั้น เพราะต่อไปลองดูนะลองดูอันนี้ เราจะหมุนเฉพาะ ชั้นบนนะก็คืออันนี้ก็คือขอบขาวข้างขอบขาวเป็นขอบแดง ให้หมุนมาตรงแกนนะ อันนี้มันจะไม่หนีถ้าเราหมุนด้านบนแต่ถ้าเมื่อไหร่เราหมุนด้านนี้มันก็จะหนีเพราะฉะนั้น เราหมุนแต่ด้านบนอันนี้ก็จะคงที่หมุนด้านบนมาตรงนี้ให้ตรงเสร็จแล้วก็หมุนลงมาข้างล่าง เลย อันนี้ก็จะตรงแล้ว ขอบขาวข้างขาวเป็นสี เขียว อันนี้ขอบขาว ข้างขาวเป็นน้ำเงินตรงแล้วเอาลงก่อนเลย เอาลงมา เสร็จแล้วก็ไปดู อันสุดท้ายก็คือ ขอบขาวเป็นเขียวหมุนหมุนเฉพาะข้างบนนะ คือเอามาไว้ข้างบนนี้เพื่อจะหมุนข้างบนให้มาตรงตรงนี้แล้วเอาลงเท่านั้นเองนะเห็นปะพวกนี้ก็จะอยู่คงที่ อันนี้ก็หมุนข้างบนนี้มาตรงแล้วก็เอาลง มันก็จะได้จบขั้นตอนที่สองจะเป็นลักษณะ ขอบขาวล้อมแกนขาวข้างๆขอบสีขอบข้างจะตรงแกน น้ำเงิน แดง เขียวแล้วก็ส้มจบขั้นตอนที่สองต่อไปเป็นขั้นตอนที่สามจะทำชั้นล่าง ให้เต็มนะชั้นล่างให้เต็มก็สีขาวเต็มแล้วก็ข้างๆเป็นสีเดียวกัน ขั้นตอนที่สามให้มองดู ข้างๆแถวบนนี้นะ ว่าลูกมุมลูกมุมสีขาวเนี่ยนะ ว่ามันมีลูกมุมสีขาวไหมด้านข้างนี่นะดูตรงมุมนี้มีสีขาวไหมอันนี้มีอันหนึ่ง มีอันเดียวนะ เมื่อเห็นลูกมุมสีขาวแล้วก็ ดูด้านข้างของลูกมุมสีขาวเนี่ยเป็นสีอะไรอันนี้ก็คือลูกมุมสีขาวด้านข้างเป็นสีแดงนะด้านข้างเป็นสีแดงให้หมุนสีแดงมาตรงแกนการหมุนมาหาแกนเนี่ยให้หมุนเฉพาะด้านบนนะ อย่าหมุนตรงกลางหมุนด้านบนนะหมุนมาตรงแกนการตรงแกนของลูกมุมนี่จะตรงลักษณะนี้นะตรงเฉียงเฉียงไม่ตรงอย่างนี้นะตรงเฉียงเฉียงตรงเฉียงเฉียงเสร็จแล้วก็ อย่างนี้ก็คือขาวข้างขาวตรงแกนแล้วก็หมุนอย่างนี้ก็คือมันหมุนแค่ตรงนี้แหละหมุนอย่างนี้นะหมุนอย่างนี้คือหมุนแบบนี้ทั้งหมดในขั้นตอนที่สามก็คือหมุนขึ้น เอาขาวมาหาตรงนี้แล้วก็เอาลงแค่นี้แหละ ต่อไปก็ข้างขาวเป็นสีอะไรสีเขียวก็หมุนไปให้ตรงแกนหมุนเฉพาะด้านบน หมุนไปให้ตรงแกนนี่คือตรงแกนแล้วนี่ก็คือ ขาวเขียวเขียวตรงแกนก็หมุนอย่างเงี้ยหมุนขึ้นแล้วก็เอาขาวมาใส่ตรงนี้แล้วก็เก็บกลับเขาเรียกการขั้นตอนเก็บขาว เราดูสิข้างบนมีอีกไหม ไม่มีมีอยู่ตรงนี้ มีตรงนี้เราก็หมุนขึ้นไปก็ได้หมุนขึ้นไปแต่แล้วก็หมุนไปทางนู้นนะแล้วก็หมุนลงมาอันนี้ต้องเอาลงมาเดี๋ยวมันจะหาย เราก็จะได้สองอันเลยทีนี้เอาไหนก่อนก็ได้เอาอันนี้ก่อนก็ได้นะ ขาว ขาวน้ำเงินนะก็หมุนให้ไปตรงแกนตรงแกนก็ตรงลักษณะนี้ นะ ขาว น้ำเงินตรงแกนแล้วก็หมุนอย่างนี้เอาขาวมาเก็บ ขั้นตอน เนี่ยหมุนง่ายก็คืออันนี้ก็คือขาวแดงเอาแดงมาตรงแกนแล้วก็ ก็หมุนเก็บกลับแล้วก็ได้ชั้นนี้ เรียบร้อยนะขั้นตอนที่สี่จะทำชั้นสองหรือชั้นกลางนี้ให้เต็มนะการทำชั้นสองให้เต็มให้ดูที่ลูกขอบ เนี่ยนะลูกขอบด้านบนนี่นะว่า คู่ไหนที่ไม่มีสีเหลืองนะอันนี้มีสีเหลืองไม่เอาอันนี้มีสีเหลืองไม่เอานี่อย่างนี้คือไม่มีสีเหลืองนะก็คือคู่ที่ไม่มีสีเหลืองนี่เริ่มก่อนเริ่มที่คู่นี้ ดูที่ว่าด้านข้างของมันเนี่ยเป็นสีอะไรนะ เป็นสีเขียวก็หมุนไปให้ตรงแกนเขียวอย่างนี้นะก็คือหมุนมาให้ตรงแกนเขียวเสร็จแล้วก็ด้านบนเป็นสีอะไรนะ เพราะถ้าเป็นสีเหลืองจะหาไม่เจอนะเป็นสีนี้หาเจอก็คืออันนี้ตรงด้านบนเป็นสีแดงมันจะต้องลงแกนแดงมันจะต้องลงมาแกนนี้นะเพราะฉะนั้นเราจะหมุน หมุนแกนนี้นะหมุนแกนนี้เป็นหลักหมุนวิธีการหมุนก็คือหมุนอย่างนี้ถ้าอยู่ด้านซ้ายอย่างนี้นะก็ให้หมุนไปด้านบนไปด้านขวาก่อนด้านบนไปด้านขวาก่อนเสร็จแล้วก็ หมุน ซ้ายขึ้นนะแล้ววนไปด้านขวาอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาซ้ายลงกลับคืนไปเสร็จแล้วด้านบนกลับมาด้านซ้าย จะมาขั้นตอน เก็บขาวก็คือขาวแดงตรงแกนเก็บขาว นี่คือขั้นตอนเก็บขาวจบ อันที่หนึ่งละไปดูซิว่ามีขึ้นมาอีกไหมอ่านี่มีขึ้นมาเห็นไหมหมุนไปให้ตรง แกนหมุนด้านบนอย่างเดียวนะ การหมุนตรงแกนต้องหมุนด้านบนอย่างเดียวมาตรงแกนเสร็จแล้วก็มันจะลงทางนี้ ลงทางขวานะก็คือ สีน้ำเงินจะต้องลงแกนน้ำเงินอันนี้ตรงแกนแล้วก็เอาน้ำเงินเตรียมหมุนเลยนะหมุนอย่างนี้นะก็คือ ด้านบนไปทางซ้ายคราวนี้ไปทางซ้ายก่อนเสร็จแล้วก็ ขวาขึ้นบนไปทางซ้ายอีกทีแล้วก็ขวาลงเสร็จแล้วก็หมุนกลับมาตรงนี้ก็จะเข้าขั้นตอนที่ขั้นตอนที่เก็บขาวนะ นี่เก็บขาว ต่อไป อ่านี่มาอีกแล้วก็คือ เขียว เขียวส้มส้มอยู่ฝั่งนี้หมุนขึ้นบนมาให้มันตรงเขียวจะลงไหนเขียวจะลงทางนี้ลงทางซ้ายนี่นะ วิธีการหมุนก็เหมือนเดิมก็คือหมุนไปทางขวาก่อนหนึ่งทีแล้วก็หมุนขึ้นหมุนไปทางขวาหมุนกลับ หมุนกลับมาแล้วก็เก็บขาว ขั้นตอนนี้ ถ้าดูไม่ทันก็ย้อนย้อนวิดีโอดูได้นะ ได้ไปสามอันแล้วเหลืออันสุดท้ายอันสุดท้ายดูซิว่าข้างบนน่ะมี อันไหนไม่มีเหลืองครับที่มีเหลืองหมดเลยเห็นไหมมีเหลืองหมดเลยเพราะว่าอันนี้มันมาแอบอยู่ตรงนี้นะถ้ามันแอบอยู่ตรงนี้วิธีการแก้อันนี้ถ้าเกิดเจอปุ๊บ แก้ได้นะวิธีการแก้คือหมุนขึ้นแล้วก็หมุนมาทางนี้แล้วอันนี้หมุนลงก่อนแล้วหมุนไปสองทีนะหมุนไปสองทีให้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็หมุนลงหนึ่งทีหมุนนี้ไปหนึ่งทีหมุนขึ้นแล้วก็หมุนนี้ไปหนึ่งที แล้วก็หมุนขึ้นหมุนมาสองทีแล้วเอาลง นะไปย้อนดูเอาแล้วกันนะเสร็จแล้วก็จะเจอนี่ก็คือแดงน้ำเงิน น้ำเงินอยู่ตรงไหนนี่นี่นะหมุนมาให้ตรงน้ำเงิน แดงลงไหนแดงลงนี่ก็หมุนทางนี้นะเริ่มจากทางนี้ก็คือแดงจะลงทางนี้ก็หมุนไปทางนู้นก่อนหนึ่งทีแล้วก็หมุนขึ้นหมุนไปอีกหนึ่งทีหมุนลงหมุนกลับแล้วก็เก็บขาว จบขั้นตอนที่ สี่ขั้นตอนที่ห้าเอาเหลืองขึ้นมาล้อมแกนเหลืองนะ แกนเหลือง วิธีการหมุนก็ขวาลงบนไปทางขวาหน้ามาทางซ้าย แล้วก็ บนกลับหน้ากลับขวาขึ้น นะเราก็จะได้รูปนี้นะ เอาไว้อย่างนี้แหละหมุนอีกทีหนึ่งก็คือขวาลงบนไปทางขวาหน้าไปทางซ้ายบนกลับหน้ากลับขวากลับ เราจะได้รูปนี้ พอได้รูปนี้ปุ๊บเอาขึ้นมาไว้บนนี้เลยนะเอาไว้บนนี้เลยมุมเนี้ย นี่นะมุมซ้ายอย่างนี้เลย แล้วก็หมุนเหมือนเดิม ขวาลงบนไปทางขวาหน้าไปทางซ้าย แล้วก็บนกลับหน้ากลับขวากลับได้ละ นี่คือขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนที่หก ทำให้สีด้านข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกันนะ เป็นสีเดียวกันให้หมดเลย ให้เป็นสีอย่างเงี้ยสีเดียวกันอันนี้ยังไม่เป็นอันนี้เป็นแล้วอันนี้ไม่เป็น ลองหมุนไปก่อนหนึ่งรอบนะลองหมุนไปก่อนหนึ่งรอบวิธีการหมุนก็คือ เอาขวาขึ้นบนไปทางซ้ายขวาลงบนไปทางซ้ายขวาขึ้นบนสองรอบ หมุนอย่างนี้แหละหมุนแค่นี้แหละนะ แล้วก็ดูสินะ อันนี้มีอันไหนตรงมาก ไม่มีมีอันนี้ตรงนะลองดูนะ หมุนเอาเอาที่ตรงไว้ข้างหน้าเราเมื่อกี้หมุนไปรอบนึงแล้วก็หมุนอีกรอบนึงก็คือ ขวาขึ้นบนไปทางซ้ายขวาลงบนไปทางซ้ายขวาขึ้นบนสองรอบหมุนลง ได้หนึ่งอัน ยังไม่ได้นะก็คือ อันนี้อันนี้อันนี้รอบหน้าก็น่าจะได้ละ รอบหน้าก็น่าจะได้ละ คือ หมุนขึ้น ขวาขึ้นบนไปทางซ้ายขวาลงบนไปทางซ้ายขวาขึ้นวนสองรอบหมุนวนอย่างนี้ได้ละอ้าวอันนี้ได้ละ ก็คืออันนี้ตรงอันนี้ตรงอันนี้ตรง นี่เสร็จสิ้นขั้นตอนที่หกเสร็จสิ้นขั้นตอนที่หก พอจบขั้นตอนที่หกแล้วเราต่อขั้นตอนที่เจ็ดไปเลยขั้นตอนที่เจ็ดขั้นตอนที่เจ็ดก็จะเป็นการ ทำให้ลูกมุมลูกมุมเนี่ยนะสีของลูกมุมเนี่ยตรงกับลูกขอบนะสีของมันเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือสีของลูกมุมก็คือ สีนี้นะสีแดงเขียวตรงกับสีแดงเขียว อันนี้ไม่ตรงนะ ส้มเขียวส้มน้ำเงินไม่ตรง ส้มน้ำเงินแดงน้ำเงินไม่ตรง แดงน้ำเงินส้มเขียวไม่ตรงตรงอันเดียวนะตรงอันเดียวก็อันเดียวนี่แหละอันนี้นะ ก็คือ เอานี้ อันที่ตรงเนี่ยนะก็คือสีตรงแต่ว่ามันยังหมุนไม่เข้าที่ไม่เป็นไรสีที่ตรงนี่มาไว้มุมบน สีที่ตรงก็คือสีเขียวแดงกับเขียวแดงตรงกันเอามาไว้มุมนี้ไว้มุมนี้ วิธีการหมุนขั้นตอนที่เจ็ดเนี่ยท่องเอาเลยนะก็คือขั้นแรกหมุนข้างขวามาข้างหน้า ข้างซ้ายมาข้างหน้าก่อนเสร็จแล้วก็เริ่มท่องเลย บนไปทางซ้ายซ้ายขึ้นบนไปทางขวาขวาขึ้นบนไปทางซ้ายซ้ายลงบนไปทางขวาซ้ายขึ้น นะจบไปหนึ่งรอบ ยังไม่ได้นะเอาอีกรอบหนึ่งอันนี้ไม่หนีนะ เขียวแดงเขียวแดงไม่หนีแต่พวกนี้มันจะเปลี่ยนสามอันอ่ะอีกทีนึงก็คือเอาขวามาข้างหน้าเอาซ้ายมาข้างหน้า ก่อนเริ่มต้นก็นับเลย ท่อง บนไปทางซ้ายซ้ายขึ้นบนไปทางขวาขวาขึ้นบนไปทางซ้ายซ้ายลงบนไปทางขวาซ้ายขึ้นอ่านี่จะได้แล้ว นี่คือสีตรงกันแล้วก็อยู่ตรงที่ด้วยอันนี้ก็สีตรงกันนะแต่อยู่ไม่ไม่ตรงที่ก็คือ ส้มน้ำเงินส้มน้ำเงิน แดงน้ำเงินแดงน้ำเงินตรงอันนี้เป็นมุมเดิมที่อยู่ตรงนี้มันไม่เปลี่ยนอยู่แล้วจบขั้นตอนที่เจ็ดต่อไปทำขั้นตอนที่แปด ขั้นตอนที่แปดเราก็จะเอา ลูกพวกนี้นะลูกมุมเนี่ยที่สีตรงกันแล้วเนี่ยนะ ให้มันพลิกกลับไปอยู่ที่นะขั้นตอนที่แปดนี้ก็คือให้ดูที่ลูกขอบบนว่ามันเป็นสีอะไรแล้วก็สีที่ ตรงกับมันเนี่ยอยู่ด้านบนหรือด้านข้างนะอันนี้สีแดง สีสีแดงอยู่ด้านข้างหรืออยู่ด้านบนอันนี้อยู่ด้านข้างถ้าอยู่ด้านข้างให้เริ่มสตาร์ทด้านข้างก่อนนะ ถ้าอยู่ด้านบนอย่างเงี้ยสีเขียวลูกมุมเนี่ยเป็นสีเขียวอยู่บนให้สตาร์ทด้านหน้าก่อนแค่นั้นเองนะวิธีการหมุนก็คือหมุนกลับไปกลับมาเราจะเริ่มจากตรงนี้แหละนะ แกนแดงนะขอบแดงสีที่ตรงกับขอบแดงอยู่ด้านข้างให้หมุนด้านข้างก่อนเริ่ม ขึ้นแล้วก็ข้างหน้ามาทางซ้ายหมุนลงข้างหน้ากลับ หมุนขึ้นข้างหน้ามาทางซ้ายหมุนลงข้างหน้ากลับ เราจะได้ชุดหนึ่งชุดแรกเป็นอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็อันนี้ก็คือไม่ต้องสนใจนะอันนี้ก็คือเริ่มจากตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วเราจะหมุนตรงนี้ไปเก็บไว้ทางซ้ายก่อน แล้วเราจะทำตรงนี้ทำตรงนี้ให้มันเป็นสี่อันเหมือนกันเมื่อกี้ อันนี้ก็คือสีเขียวสีเขียวอยู่บนให้เริ่มด้านนี้ก่อนนะเริ่มด้านหน้าก่อน หน้าไปทางซ้ายขวาขึ้นหน้ากลับขวากลับหน้าไปทางซ้ายขวาขึ้นหน้ากลับขวากลับนะ แล้วก็จะได้ชุดที่สองเราก็หมุนมาทางนี้นะแกนนี้ยังคงที่ แล้วก็ทำต่อไป ทำตรงนี้ อันนี้ สี ส้มอยู่ด้านข้างก็เริ่มด้านข้างก่อน ขวาขึ้นหน้าไปทางซ้ายขวาลงหน้ากลับขวาขึ้นหน้าไปทางซ้ายขวาลงหน้ากลับแค่นี้แหละนะได้อีกชุดนึงละ ก็หมุนมาทางซ้ายมาเก็บไว้ทางนี้นะแกนแกนแดงยังอยู่ตรงนี้นะอย่าหมุนไปแกนอื่นแกนแดงตลอดอันนี้สุดท้ายแล้วก็คือสีน้ำเงินน้ำเงินอยู่บนก็ให้หมุนด้านหน้าก่อนนะด้านหน้าด้านหน้าไปทางซ้ายบนขึ้นหน้ากลับซ้ายกลับซ้ายบนขึ้นหน้ากลับซ้ายกลับ จบนะ จบขั้นตอนที่แปดแล้วก็จบ ขั้นตอนการหมุนรูบิก